น้องเขาน่ารักมากนะคะ แนะนำนะคะ ถ้าใครจะซื้อรถ กับน้องรัตตี้เชียร์ค่ะเชียร์
เล่นtừ sáng tàu chia để ตัวติดต่อฮะน้องรักเดี๋ยวเนาะศูนย์ฟอร์ด
น้องรัตตี้บริการดีมากค่ะ เลือกน้องรัตตี้ดีดีที่สุดค่ะ
คุยง่ายครับแบบอยากได้อะไรก็จัดได้ตามขอเลยส่วนลงส่วนลด
บริการดีมากครับผมนี่คันที่สองแล้วครับผม
โอ้ดีมากเลยครับ น้องช่วยประสานงานติดตามเรื่องเอกสารเรื่องอะไรดีครับ
เยี่ยมมากครับ
ให้กี่คะแนนดีคะพี่เต็มสิบ
สิบเต็มสิบเลย
ที่รัตตี้บริการดีมากครับก็
พี่รัฐก็น่ารักครับมีการ
คุณรัฐก็บริการดีครับครับ
บริการทุกอย่างประทับใจมากๆค่ะ
มากเซลล์ก็ สุดยอดจริงๆครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ การบริการเป็นเยี่ยมครับ
น้องเซลล์น่ารักมาก คุยง่ายคุยรู้
ครับ
ไม่ต้องรอมอเตอร์โชว์พี่ๆจะร้องโอ้โห ถ้าซื้อรถกับรัตตี้ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็มาพบกับรัตตี้ที่ปรึกษาการขายจากฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม ห้า และวันนี้เราอยู่กับช่องรัตตี้ขายฟอร์ดและโชว์รูมฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ วันนี้นะคะน้องรัตก็จะมาแนะนำโปรโมชั่นแคมเปญที่แบบต้องลองโอ้โหอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนั่นเองค่ะสำหรับรุ่นด้านหลังน้องรัตนะคะ จะเป็น Ranger นะคะ Wildtrak สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก ค่ะ สิบ speed สี่คูณสี่ คันนี้นั่นเองค่ะสำหรับคันนี้พอมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่แบบพี่ๆต้องร้องว้าวเลยก็คือส่วนลดตัวนี้น้องรัฐให้จุกๆไปเลยค่ะ สองแสนห้าพัน บาทเลยนะคะสำหรับส่วนลดตัวนี้นะคะ จุกๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอมอเตอร์โชว์นะคะ แล้วก็ตัวนี้สำหรับคันนี้นะคะสงวนราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท แต่ราคานี้น้องรัฐไม่ขายอีกเช่นเคยค่ะ น้องรัฐขายเพียงในราคา หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นไงคะพี่ๆส่วนลดจุกไหมคะคันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก มาพร้อมกับแรงม้า สองร้อยห้าสิบ แรงแรงแรงม้า แล้วก็แรงบิดนะคะอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นสี signature ของรุ่น Wildtrak วี หก เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจเป็นตัว Wildtrak เครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ สามจุดศูนย์ ลิตรกันเลยทีเดียวค่ะ และคันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นสำหรับช่วงเดือนนี้เท่านั้น และลูกค้าที่มาจากช่องรัตตี้ขายฟอร์ดเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้ต้องบอกก่อนว่ามีการ อ่าในส่วนของตัวชุดแต่ง Hamer นะคะได้ร่วมมือกับ Ford อาร์ เอ็ม เอ นั่นเองค่ะ จัดเป็นชุดแต่ง Hamer รอบคันแบบนี้ค่ะ มาติดตั้งอยู่ใน Ford Ranger คันนี้ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ชุดแต่ง Hamer รอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องรัฐพาไปดูว่าชุดแต่ง Hamer ใน Ranger Wildtrak คันนี้มีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ที่จุดแรกนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ สีด้านหลังน้องรัฐนะคะ จะเป็นสีอา Luxe Yellow นั่นเองค่ะ สีตัว signature ของ Wildtrak นะคะ แล้วก็ตัวด้านหน้าของเราค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ Ford นี้เลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ F O R D นะคะนี่หล่อๆอย่างนี้เลยค่ะ คือ signature ของ Ford นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับกระจังหน้ารังผึ้งแบบนี้ระบายอากาศได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ และแล้วก็ในส่วนตัวไฟค่ะ ตัวนี้ไฟของเรามาครบวงจรอยู่แล้วนะคะ เป็นไฟตัวท็อปของเราเลยค่ะ แอล อี ดี Matrix นั่นเองนะคะส่องสว่างไกลมากๆค่ะ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะคะ ถัดไปมาดูกันที่กันชนด้านหน้า ตัวนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นในส่วนของตัวกันชนหน้า Hamer นั่นเองค่ะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นรูปโฉมหรือดีไซน์ก็คือ Hamer เขาออกแบบมาได้ค่อนข้างแบบหล่อแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ ตัว Hamer ชุดเหล็กตัวนี้นะคะ ก็คือแบบกันชนได้ค่อนข้างดี ถ้าลูกค้าในที่แบบเน้นแบบรอบเหล็กรอบคันหรือเน้นหล่อๆค่ะ ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็เป็นตัวชิ้นที่ขายดีด้วยนะคะค่ะสำหรับตัวชุดกันเหล็ก Hamer นะคะ ตัวนี้ก็จะมีให้เลือกหลายแบบ ลูกค้าชอบแบบไหนทักมาสอบถามน้องรัฐได้เลยค่ะ เดี๋ยวดูแลให้นะคะอ่าถัดไปด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับชุดแต่งตัวนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นดีไซน์ที่ลูกค้าได้มีการเลือกมาแล้วว่าตัวนี้ชอบนะคะ ซึ่งตัวคิ้วล้อนะคะ จะมีให้เลือกหลายแบบเลย จะเป็นแบบเรียบแบบอ่าเขาเรียกว่าแบบเรียบก็มีหรือว่าจะเป็นแบบนี้นะคะ มีเลือกให้เลือกหลายแบบเลยนะคะ หรือว่าแบบมีหมุดก็คือจัดให้ได้เลยนะคะ ถัดไปมาส่วนในตัวของแม็กมันบ้างดีกว่าค่ะ สำหรับคันนี้นะคะแม็กที่ใส่ให้นะคะจะแม็กขนาด ยี่สิบ ค่ะ เป็นของยี่ห้อ Oasis นะคะรัดมาด้วยยางซูแม็กขนาดขอบ ยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้เป็นยางออฟโรดนั่นเองค่ะ ขับได้กับทุกพื้นถนนค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือว่าออฟโรดตัวนี้ลุยได้แบบตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบแบบเดิมๆนะคะ ตัวนี้ต้องจัดค่ะ แล้วก็ตัวรุ่น ตัวกล้องของตัว Wildtrak วี หก นะคะ จะมาพร้อมกับตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีระดับขั้นสูงนั่นเองค่ะ ตัวนี้ออปชั่นค่อนข้างแน่นเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดดูภายในให้นิดหนึ่ง นี่ค่ะ อย่างภายในนะคะก็จะเป็นการดีไซน์ในส่วนของตัว Ranger Wildtrak ค่ะ นี่ภายในก็จะมีเบาะคำว่า Wildtrak นะคะ แล้วก็เดินด้ายสีส้มเป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak เลยนะคะ แล้วก็หน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วขนาดใหญ่เลย หน้าหลังพวงหน้าจอหลังพวงมาลัยก็ขนาด อ่าสิบ นิ้วนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้า เกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะคะ โหมดการขับขี่ที่มาพร้อมแล้วก็แท่นชาร์จไร้สาย โอ้โห ต้องบอกว่าออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยค่ะพี่ๆนะคะ ถัดไปดีกว่านะคะ มาดูด้านบนกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านบนก็จะมีในส่วนตัว rack หลังคาค่ะ เป็นของ Hamer ตัวนี้ใช้งานได้จริงและก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะ ลูกค้าที่แบบเน้นชุดแต่ง Hamer เล่นตัวนี้กันค่อนข้างเยอะเลย ลูกค้าท่านใดที่ชอบแนวนี้ทักมาสอบถามน้องรัฐได้นะคะ จัดการให้เลยนะคะ ถัดไปมาที่ในส่วนตัว roll bar เหล็กบ้างดีกว่า ตัวนี้ก็เป็นของ Hamer อย่างที่บอกนะคะ สวยแล้วก็โดดเด่นดูดีมากค่ะพี่ แล้วก็มีไฟมองด้านหลังด้วย มีไฟส่องหลังกระบะให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริง แล้วก็ลูกค้าที่เน้นแบบชุดเหล็กรอบคันตัวนี้ต้องจัดแล้วค่ะอ่า ค่ะ มาด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะพี่ๆด้านหลังนะคะ ของรุ่น Wildtrak เราก็จะมีในส่วนตัวฝาท้ายผ่อนแรงตัวนี้พี่ผู้หญิงก็ขับได้นะคะเวลาจะเปิดกระบะท้ายก็คือตัวนี้เบาค่ะ สามารถเปิดได้ในมือเดียวเลยได้ค่ะ แล้วก็จะมีที่ล็อกกระบะท้ายด้านหลังให้ด้วย แล้วก็ในส่วนของตัวรุ่น Wildtrak ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ นี่หล่อๆแบบนี้เลยค่ะ และอีกตัวจุดหนึ่งนะคะ ของตัวชุดเหล็ก Hamer ก็จะเป็นนี่เลยค่ะกันชนท้ายเหล็ก Hamer นะคะ นี่รุ่นนี้ขายดีมากๆเลยค่ะสำหรับตัวชุดเหล็กนะคะ แล้วก็ใช้งานได้จริงอย่างเวลาขออนุญาตนะคะ เวลาแบบเกิดเหตุหรือว่ามีการชน การที่จะมาถึงตัวรถลูกค้าก็คือค่อนข้างยากกว่า เพราะว่ามีตัวเหล็กตัวนี้มาช่วยในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ต้องบอกว่าการติดตั้งชุดเหล็กดีไหมดีนะคะ เพราะว่าในส่วนของตัวชุดเหล็กเนี่ยค่ะจะช่วยในคุ้มครองในส่วนของตัวรถลูกค้าได้ด้วยนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็คือสอบถามน้องรัฐได้นะคะ ชุดแต่งมีหลายแบบมากๆเลย หรือท่านใดที่ชอบแบบ Hamer น้องรัฐจัดให้ค่ะ และท่านลูกค้าทางบ้านค่ะที่ ทักมาหลังไมค์ค่อนข้างเยอะเลยนะคะว่าถ้าในส่วนของตัวไฟแนนซ์พี่ก็คือมีความกังวลใจว่าถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดล่ะมาออกกับน้องรัฐได้ไหมต้องแจ้งก่อนว่าออกได้กับทุกอาชีพเลยค่ะน้องรัฐดันมาแทบทุกอาชีพแล้วไม่ว่าจะเป็นค้าขายเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้านะคะออกรถกับน้องรัฐไปค่อนข้างเยอะแล้วค่ะเรื่องเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านใดอยากทราบข้อมูลเอกสารทักมาหลังไมค์ได้เลยน้องรัฐให้ข้อมูลได้หมดนะคะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะรถฟอร์ดนะคะออกได้ทุกอาชีพค่ะทุกอาชีพจริงๆค่ะแล้วก็โปรโมชั่นแคมเปญมีให้เลือกหลายแบบมากๆเลยนะคะแล้วก็ท่านใดค่ะที่ไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องรัฐด้วยนะคะไว้คลิปหน้าน้องรัฐจะมาแนะนำการใช้งานตัวรถหรือว่าแนะนำโปรโมชั่นแคมเปญแบบไหนนะคะยังไงฝากติดตามไว้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ช้
คันนี้เหรอ
ใช่ครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเขา ได้ส่วนลดเพิ่มครับ